ข่าวดีเฮ hey, ้ดังๆรัฐอนุมัติแจกเงินให้อีกคนละ1,500บาทกดเงินสดใช้ได้เลยจะเป็นเงินอะไรบ้างใครจะได้บ้างมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะสวัสดีค่ะพบก,กับพี่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปขราวนี้นะคะก็รัฐเตรียมแจกเงินให้อีกคนละ 1,500บาทนะคะซึ่งอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถกดเงินสด ใช้ได้เลยจะเป็นกลุ่มใดที่ได้เดี๋ยวเราไปรับชมมันพร้อมกันนะคะแต่ก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดต like, ิดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะและถ้าหาว่าใครนะคะกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆตลอดทุกวันเลยนะคะ เอาละค่ะ uras, เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะคอรมก็จ่ายเงินตอบแทนพิเศษอสมออีก3เดือนนะคะถึงเดือนมิถุนายนเลยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบจ่ายเงินตอบแทนอสมอป้องกันโควิดเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน2,564 นายอนุชาบูรพชัยศรีโคโสกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกรอบวงเงินไม่เกิน1,575.4590ล้านบาทในโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภยัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณาสุขประจำหมู่บ้านหรืออสอมในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด โรคโควิด1 9หรือโควิด1 9ต่ออีก3เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายน2,564เดือนละ500บาทนะคะทั้งนี้เพื่อสนับสนุนบทบาทของอสมอในการสื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโควิด1 9รวมถึงสำรวจและติดตามอาการประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับวัคซีนในชุมชน รวมทั้งบทบาทของอสมในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 ช่วยเหลือฟื้นฟูทางด้านจิตใจแก่ประชาชนในระดับหมู่บ้านชุมชนพัฒนาประชาชนชุมชน ในการสร้างวิถีชีวิตใหม่เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่อสม1,39729คนและอสส1577คนรวมทั้งสิ้น1,506ลคนที่มีสิทธิรับค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ นอกจากนี้นายอัุชาเปิดเผยว่าพลเอ,อกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ครอบคลุมอสอมและสอสสทุกรายเพื่อลดความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่นะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะไม่บุ๋งก็สอแสดงความดีใจนะคะยินดีกับอสอมอส,อสสทุกคนนะคะที่ทำงานหนัก มาโดยตลอดนะคะตอนนี้นะคะทางคอรมอก็ได้มีการอนุมัติแล้วนะคะว่าให้จ่ายเงินเพิ่มนะคะเดือนละ500บาทอีก3เดือนนะคะทีนี้นะคะก็รองเงินเข้าบัญชีได้เลยนะคะค่ะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะพี่บุ๋มก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะใครพี่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะคะก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่จากทางช่องนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ